บ่หลุดดอกมันบ่หลุดดอก มาละ
บ่ได้รู้
จักบ่รู้อัดคลิปอยู่บ่นี่บ่รู้คือกัน
เอ้า อีห่าเนี่ย
เออเว้าไปโลดอัดอยู่ดอกมั้ง บ่แน่ใจคือกันเว้ย
แท็กมาแท็กมา
อิหยัง
แรงใจได้ไหมแรงใจ
บ่ได้สดบ่ได้สด
แรงใจได้ไหม
เหนียงแรงตายแรงตายอยู่ให้ตาย ถามดูให้ตาย
เป็นหยังอ้าย
แรงใจแรงใจในวันนี้แรงใจ
พูดได้ตายได้ตาย
เล็กใจเล็กใจเล็กใจ
ได้ตาย
โอ้โหก็ซัดๆเด้ออ้ายเอ้ย
มีคนไทย แต่อำนาจนะนะแต่อำนาจ
โว้ยังวะ
กูไม่รู้ บอกตีนอย่าง โจ้ยังไง โจ้ยังโจ้ยังต้องบอกต้องบอก
ฟังยากอีหลีอ้าย ฟ้าวจบเด้อออกของเจาะเกาะเลยบ่ต้องออกดอกของน่ะ
ออกยังกูสเต็ปกูอยู่แล้วครับ
มึงอย่าให้มันมีดอนโหดนะ
ขี่กูนี่
มาห้ามาห้าข้าก็ตบเรียบไอ้สัส
โอ้ มาขี่กระตกขี่นั่นแหละ
เออตบแม่งเบิดแล้วกู โอ้ย
อ่อนอีกแล้ว แต่แม่งเอ้ยมาออกกตีกูล่ะ
ซัวเฮ้ย
เออนี่นี่นี่ แหม่หีแม่งอาชีพกู
เอาก็มึงตีบ่แห้งเอง
กูผิดบ่
เออ
เนี่ยกูได้แล้วตัว
โอ้ตั้งใจเอาให้ซื่อนี่แหละ
แน่ แม่ก็ตีกูดูแล้วไอ้ที่ห้าเนี่ย ตอดด้วย
เอาอยู่บ่คอน
อะ
โอ้ยเป็นยางหากูได้บักห่านี่ แม่งตีชีพได้แล่นมาหากูตลอด
แช่ดาเมจแช่ดาเมจ แช่ดาเมจ
แนวใดเกาะ
เขาเรียกว่าแช่ดาเมจ
เหี้ย โอ้คือมันเจ็บไหนลงนี่แหละ
เออ
อืมเป็นไงบัดเจอฤทธิ์มาวิดัน
ต้องอัพยาเลยว่ะ ปาด ตีกู วิหาย
โอ้ ออกของกับบ้านนอกเลย
นอกแม่งว่ะ เขาเรียกว่าสเต็ป
เอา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 
ไร เหลือกูเต็มแล้ว
เดี๋ยวนะปรับเมาส์กันแม่งบ่ไหว บ่ได้ตำแหน่งมันเดี๋ยวนี้
ว่าไหนด็อกเตอร์ไว้อยู่บนนอกไว้อยู่บนนอก ไว้อยู่ไว้อยู่ว่ะ
ไม่ยังกูเดี๋ยวนี้
ตายชีพเลย เฮ้ย
ศัตรูหายไป
เหมาแม่งไงเว้ยเขาบอกกัน
อันแน่
เหมาอีเวนต์ไงเว้ย อ้าวลุยห้าเนี่ย โอ้ดีเลยดีเลย
เอาเมียเอาเมียตบมัน ตบมัน แล่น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 
ยันแมงบ่ โอ้ แมงนี่
เอียง
บ่ห่วงตุนสีแตกกูเลย
ซอยบันนี้ล่ะ
ด้วย ด้วยนะด้วยนะเดี๋ยวซื้อขวดซื้อยังไง
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
มาแม่ไหมมึงจะไปใส่
วานไปวานไปวาน
วานแมงกูวานมาให้เลยเด็
เอามาเมีย โอ้ยสัตว์มานานล่ะ
อันนี้ซองเดียว
โอ้ย
เพีดอะไรพิษ
โอ้
ยางเสือที่ได้ป่า
โอ้โอ้โอ้เสียงรถสิ่งเสียงรถสิ่ง
ฟาดโถ ฟาดเลยว่า
เละ
ไล่กาด แท้
Hey, one of your structures is under attack.
บ้านมี อยู่เนี่ย
มีอยู่เด็กๆไปละ
นี่แหละเขาแท้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูละคำน้องแว้งเนาะ
บ่มี
โอ้ยกู
Hey, one of your structures is under attack.
บ่มีมาแล้วแม่งยองเด้ สวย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  เอาหนี้แม่กูถือไปไหม
ศัตรูหายไป
หืม
Hey, one of your structures is under attack. Hey, one of your structures is under attack.
มึงเขียนอย่างสกอ
แกล้งแล้วแกล้งแล้ว
มาขี่ก่อนมาขี่ก่อนออกเทิงก่อนออกเทิงก่อน
แกล้งแล้ว ถึงกับมาที่
เดี๋ยวซื้อมาหน้าให้เนี่ยเอา มาพี่
ซื้อยังมานั่ง
เออเรื่องมึงดอก
เอ้ากูก็ได้ไว้กูย่างว่าอะไรนี่
ไอ้วินวอล์กไป
เอาที่เติมสิเติมเติมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟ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 
โอ้ยมาสีเมียมึง
ระวัง ระวัง
มามาเติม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 นี่เติมนี่เติมมาหน้านี่มาหน้านี่
โอ้ยเนาะ ย่านล่ะ เป็นเด
ขอกำลังเสริมหน่อย
เขาขี่ขี่
โอ้ ซุ่มได้อยู่บ่
เอาดูดูดูได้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 
ขอกำลังเสริมหน่อย
โอ้โหจริง
บายบาย
แม่ง
บายบาย
อยู่บ่ถึก
ขอกำลังเสริมหน่อย
มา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 เร็ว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 
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ศัตรูหายไป
บ่ดูดวะ
เอาแม่เอาแม่
มาเอาลีมานะมาเอาลีมานะ
ศัตรูหายไป
โอ้โหเฮีย
Hey, one of your structures is under attack.
ดีมานาดู
สามวิ ไปไปให้เป็นเรื่อง
ตายซะน้องทึ่งตายซะน้องทึ่ง
บ่รอดแล้วล่ะ
แดนกลับแดนกลับ เออจริงไหม เจ็บป่าเอ้ยสวยสวยดีเลยนะ
อย่าไปยองมันอย่าไป
Hey, one of your structures is under attack.
ยองมัน
มันวิ่งแล้ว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 
กูดักเลยกู
Hey, one of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ห่วย เอาป้อมแหน่ดิ
เออนี่สิเอาอยู่นี่ ฝ้าวได้นี่ฝ้าวจบได้นี่
เดี๋ยวตามมาแล้วตามมาแล้ว
อัพคลิปเดียววะ
โอ้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แล่นพี่แล่นพี่ โอ้แม่มึง
เฮียแม่ง สัตว์ลืมลืมไว้ไว้
เอา ปล่อยมันดีนะไอ้ซุมนี่ บ่ไหวเลยสู้นี่ เอา
อีกานี่โม่ถึงซะ
ตายตายตายถอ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 ย อู
อีกานี่จังหวะเดียวอีกานี่
้ เงือดไหล
ออบเจ็ดอีกาแล้วได้อีกาตัวเดียว
ได้อีกตัวเดียวตายสอง ไปปอมเตะปอมเตะ
โอ้ยแมงเอ้ยเจอใบว่ะ
ไม่ยังอ่ะ
เจอใบไปยังไปยังไปยัง
ออนแอร์นี่
อุ้ยบักคากองสองบทบาทได้ว่ะได้ว่ะ คือเร็วคือเร็วเนี่ย หัวค่อยเร็ว
โอ้ the Legion
แลนมาแลนมาแลนมาครับ วิ่งมาทาเคชิทาเคชิได้วิ่งมา เร็วๆวิ่งมาทาเคชิ
จมแมงอย่างมึง จบแหละเมื่อก่อน เจ้าหมอบ่ถนัดเลยวะ ขึ้นเครื่องเลยว่าตานี่วะ
บริราเด้อ แต่ยานมันมาตาย
ปวด
เอาแต่ยานมันมาตาย
โมเมนดอก
เป็นคนขี้ลาดเลย
เอาแม่ด็อกเตอร์เอาแม่ เอาได้เอา
ว้ายกู ทำไมเรื่องรอเหรียญดิ
นี่หยัง
ฮะ โอ้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แต่มาหน่อยมาหน่อยมา
แล้วไม่ต้องคิดแล้วพี่
โอ้ย
ออนแอร์แล้วกล่องโอ้ เป็นไพ่นะเป็นไพ่นะ เอาอีกา
ตีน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 
Hey, one of your structures is under attack.
เอาแม่เอาแม่สวนแม่สวนแม่
เหี้ยสวนหมดละมึง
เอามึงหนีไปใส่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แม่งเอ้ยวางสกิลผิด โหด็อกเตอร์ทำไรนะ โอ้
Did you forget the safe word? Hey, one of your structures is under attack.
เออ หนวกหูเล็กน้อยมึงนี่
งานจับแล้ว
กูเฮงบ่ได้เล่นแค่ลีกแต่สู
นี่ถ่ายทอดสดอยู่บ่เนี่ย
บ่บ่บ่ อัดคลิปอยู่ว่านี่ ในคอมนี่
อัดคลิปเราด้วยนี่อัดเราด้วยนี่
เออ
เอามันได้ยินเสียงกูบ่
ได้ยินเบิดแหล้ว
เอาอะไรอะไร
อีหลีแหล้ว
พูดเป็นเล่นไอสัตว์แม่ง โอ้มาบอกกูเลยว่าแม่ง สตีแตกแล้ว แม่ง บอกกูแน่เพื่อน
เขาก็บอกแล้วดิ
สักเอง กูเพื่อนสักกูเดียวเลยวะ เออสวัสดีฮะโอ้ยลืมเลยว่า
เพื่อจะอัพคลิปแล้วเด้ ฟ้าวจบเนี่ย อีหลี
ลืมเลยว่า มันโอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นรายการใหม่
เอิ้น
ทดสอบ
ขี้เกียจเด้
ทดสอบนะ จะไปตัวเฮ็ดไปได้ครับได้ครับ
นั่นดีนั่นดี
วุ่นนี่ว่าซื้อซะจากว่าเดียววุ่นนี่
เอ้าคุณว่าตัวปลอมเว้ย
โอ้ยซอซอซอ
กลางกลางกลาง โหขีบแมงแล้ววะ
เนี่ยกัน รู้สึกกระหิวกระหาย
กองกองมาออกด้วยนี่ฟอจบนี่
จะรีบจบไปไหนครับท่านจะรีบจบไปไหน
วาย มวนไฟได้หน่อยได้หำ
Double tap.
และและอยากบอยแบนด์ นะชา
Did you forget the safe word?
ตายเลยแม่
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ดีได้เดี๋ยวบ่นี่
ดีได้ยัง
ดีได้มึงเดี๋ยวไหม
หวี โหดปานนี้ดีได้มาแตก
แล้วดีได้เลยได้ดีได้แล้ว อีกานี่กูบอกไว้เลย จังหวะเดียวอีกานั่น
อ๋อเหรอ
ทำเบิ่งทำเบิ่งทำเบิ่งวะกูยิง
ไปไปเอา
เอาเนาะกูยิง
บ่ซอยได้กู
เทียบในเบิ่งนี่
เอาเอาแมว
เดี๋ยวเบิ่งนะจับเอาจับกล้องวะเอากล้องมาจับกู
จับกล้อง เอาดู
เอาจับกู
บ่ได้ไปกูว่าบ่ได้เอา ปากหวานดีบอกซัวเออเอา
ว่ากูเป็นไหว ว่ากูเป็นไหว ฮะ
เฮ้ยล้าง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 
มันอยู่เฮียนบ่ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้แป๊บนึงได้เดี๋ยวกูหาคนคนเฮียกัน
เอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มาอ่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอเพชรมาเตอร์นี่ พอจังหวะเดียว
เออเอาเนี่ย ข้าที่ขี้โมอะไร
Hot streak.
เขาได้อ่านอยู่แบบ
Double tap. It's cute you're still trying. Is it too hot for you?
ขอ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 
Kill. Quad kill.
อีอีเลย
Did you forget the safe word?
เฮ้ยแมงคอน ว่ะ
ขี่แม่งเอ้ย
Legion? The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตีแตก